เอาละครับผมกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Legends กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวสุดยอดนักรบ แห่งจักรวาลที่ สิบเอ็ด นะครับผม jiren ผู้นี้นี่เองนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมที่ออกมาใหม่พร้อมกับโกคู ยู ไอ ตู้นี้นี่เองนะก็เป็นตัวละครที่หลายคนก็ถามถึงนะว่าแบบเออมันเก่งไหมมันยังไงนะครับดีกว่าโกคู ยู ไอ หรือเปล่านะเท่าที่ผมดูนะครับผมคร่าวๆนะผมก็บอกได้เลยนะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นอ่าตัวละครที่ทำให้โกคู ยู ไอ เนี่ยมันต้องเป็นสีม่วงนะ เออ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นสีอื่นนะครับผมมีสิทธิ์ตายภายในแบบ strike สามหมัดอะไรอย่างเงี้ย การ์ดฟ้าการ์ดเดียวตายแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะว่า jiren มี buff บวกพลังเยอะมากเลยนะครับผมมี main ability ที่ดีมากๆนะครับทำหลายอย่างมากเลยครับ draw ultimate card restore health ตัวเองนะครับผม restore ki แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ยังมีเพิ่มการ์ด draw speed อีกคือแม่งแบบเยอะมากทำทุกอย่างเลยนะครับดีสุดๆเลยนะ C ability ก็ Tag Rival Universe กับ Powerful Opponent นะครับผมก็ปลดเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอ่า C ability ที่ดีนะอ่า Powerful Opponent ก็มีหลายตัวที่เล่นเป็นทีมด้วยกันได้ดีได้นะครับผม Best of the best นะครับผมก็เป็น unique ability ของเขานะก็มีหลายอย่างเลยนะครับ บวกพลังโจมตีนู่นนี่นั่นโน่นนะครับผมแล้วก็ยังมีการรีเลือดเองเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าไปหลบอยู่ข้างหลังนะครับผมไปสวิตช์เป็นตัวอ่าตัวอื่นที่ไม่ได้สู้ก็จะรีเลือดตัวเอง ยี่สิบ วินะครับผมโอ้โหแบบไปนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนในเหมือนในอนิเมะเลยนะฮะประมาณนั้นเลยนะไปนั่งสมาธิพลังตัวเองรีขึ้นมานะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเหลือตัวเดียว หมายความว่าก็มีความสามารถ last man standing ด้วยนั่นเองนะครับก็ได้ additional พลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ อันนี้ ห้าสิบ อันนี้อีก ห้าสิบ นะครับผมโคตรโหดเลย และยังมีอันนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเจ้าตัวนี้เข้าสู่สนามมานะครับผมก็จะสามารถบวกพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้ยจะปิดทำไมเนี่ย แล้วก็ลด damage ได้รับ ยี่สิบ แล้วก็ยังมีการลด damage ที่รับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้น่าจะเป็นอ่าลด damage ที่รับครั้งครั้งเดียวเลยปะเออมัน battle start นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ทุกครั้งที่เข้าต่อสู้หมายความว่าอ่าเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับผมหมายความว่าการลด damage ที่รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้จะใช้ได้ครั้งเดียวนั่นเองนะเออก็เป็น one time tanking ก็ถือว่าก็โอเคนะ เลือกใช้จังหวะดีก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับผมแล้วก็มี cover change แล้วก็มีการกัน cover change นะครับผมห้ามชาวบ้านเขา cover change นั่นเองนะครับผมที่เข้ามาในสนามนะก็ สิบห้า วินะครับผมก็ตอนนี้ก็มีตัว cover change เยอะ jiren บอกไม่นะครับผมก็มีการ์ดเขียวที่ดีนะครับคือมีอะไรที่ดีมากๆในตรงนี้นะทุกคนดูมันก็คือมี blast armor หมดเลยนะครับผมมาเป็นพุ่งอะพุ่งเข้าไปแต่มี blast armor หมดเลยการ์ดเขียวนี่น่าจะเป็นรองโกคู ยู ไอ ตัวเดียว <laughs> ตอนนี้นะครับคือข้อเสียมันมีอยู่อย่างเดียวก็คือแบบ คือตอนที่มันใช้แล้วโดนเนี่ยศัตรูมันก็มันก็ต่อ combo ไม่ได้ไง มันก็จะกลับไปอยู่ฐานะตั้งต้นใหม่ neutral ใหม่ใช่ไหมล่ะ เออแต่มี Blast Armor ได้รีเกตได้นู่นนี่นะ ผมก็เหมาะสำหรับแบบใช้ไปต่อ combo นะ รีเกตหลบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยไง หลบหนึ่งครั้งแล้วหาจังหวะสวนที่ดีได้ก็จะใช้การ์ดเขียวได้รีการ์ดขึ้นบนมือใหม่ได้ก็ถือว่าเป็น combo ที่ดีเลยนะ ส่วนอันอื่นก็นะฮะแรงมากๆเลยนะครับ มี Blast Armor หมดเลยไม่มีอะไรเลยนะก็มันแรงๆอย่างเงี้ยแหละนะสำหรับ jiren ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจัดทีมอ่า Pride Trooper ไปเดี๋ยวขอพูดถึงพลังสองตัวอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ toppo นะครับผมก็เป็นตัวแท้งนะครับผมสำหรับทีม Universe นะครับซึ่งก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะผมก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงอะไรมันเยอะนะครับเดี๋ยวการพูดถึงความสามารถมันจะยาวเกินไปนะครับผมแล้วก็คือมันก็มีการเอ่อแท้งนู่นนี่นั่นโน่นแล้วก็สามารถทำ damage ได้พอสมควรนะเออนะครับผมก็เป็นตัว tank ตัว support เป็นเป็น tank สาย sup นะครับเพราะว่าสามารถเพิ่มพลังให้เพื่อนนะครับแล้วก็มีการ์ดเขียวที่พอใช้ได้นะเออรีคีเองสามสิบนะครับบวกพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้เพื่อนด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นแท้งสาย sup ที่ดีเลยนะฮะสำหรับสีฟ้าอยู่ได้อีกยาวตัวนี้ อีกตัวก็คือเจ้ากระต่ายน้อย dyspo ของเรานั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวละครที่พอใช้ได้อยู่นะแต่ว่าก็เหมาะ <laughs> พอเอามา bench มากกว่านะแต่ก็มี ultimate card เหมือนกันนะครับผมเป็นทีมที่มี ultimate card ทั้งหมดเลยทั้งสามตัวนะแล้วก็มีบวกพลังโจมตีให้เพื่อนได้อีกนะก็เหมาะต่อ combo ทำ combo กันแบบอารมณ์ประมาณว่า toppo มา dyspo แล้วก็เบิกพลังให้ jiren สุดท้ายยิงโอ้โหยับเยินอะไรอย่างงี้นะโคตรแรงเลยเป็นไม่ได้ไหมจะเล่นจริงนะแต่ก็ไหวอยู่นะมันเป็นตัวที่เอาไว้เชื่อม combo ได้ดีนะมันมีความสามารถในการ random จั่วการ์ดนะครับผมเออใช้ได้สองครั้ง ใช้ <laughs> ได้สองครั้งแต่ก็แต่ก็เหมือนคล้ายๆแบบเบจิโต้บูไงเออแต่มันก็ทุกครั้งที่มันใช้ Strike หรือ Blast ใช่ไหมล่ะแต่มันก็ก็เป็นการต่อ combo เล็กๆที่พอใช้ได้อยู่นะก็ขึ้นอยู่กับดวงเราสักเล็กน้อยด้วยนะมีบวกพลังโจมตีอะไรให้ตัวเองเยอะแยะอยู่นะมีลด damage ด้วยนะครับแต่ความจริง stat มันค่อนข้างกากนะน้อยๆหน่อยสำหรับตัวใหม่ๆออกมาพอผมจะเลื่อนหาใน ดี บี ซี Space นี่คือแบบเลื่อนลงไปยาวมากเลยนะครับคือมันแบบดูมันพลังมันห่วย ultimate มันก็น่าสนใจนะดีตรงไหน <laughs> ผมชอบมันมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่จะได้เฟสนั่นเองนะผมซึ่งเราก็จะทำให้แบบเปลี่ยน jiren ลงมากด main อบีวางแผนนี่แบบล้ำลึกเลยนะ <laughs> เล่นจริงมั่วอีกแล้วโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะดูทีมที่เอาไปเล่นกัน และนี่ก็คือทีมที่ผมจะเอาไปใช้ พี วี พี นะครับผมก็ค่อนข้างจะแบบว่าทีม Universe อะไรอย่างงี้นะแต่ว่าดาวน้อย <laughs> เน้นดาวน้อยแล้วก็ทีม Universe ไอ้สามตัวข้างล่างนี่ถ้าเกิดว่าอ่าเป็นแบบว่าสามดาวหรือว่าผมว่าสามดาวก็พอแล้วนะมันก็บวกให้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมค่อยๆหยอดตะเกียงไปนะเขาคงเล่นแบบประมาณลักษณะไอ้ทีมอันเนี้ยแหละแล้วก็เอาสามตัวนี้บู๊แม่งอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยครับผมก็เอาแบบว่าใครลงมาก่อนละเอา dyspo มาก่อนอะไรอย่างงี้นะ jiren toppo มาตามวางแผนไปนะเอาประมาณนี้นะครับทีมส่วน Equipment ผมไม่ค่อยมีว่ะไม่ค่อยมีให้ทีม Universe ผมก็ไปฟาร์มไอ้พวกนี้เพิ่มผมผมเพิ่งจะฟาร์มผมเพิ่งจะฟาร์มเองนะไอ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 คับบะอันนี้นะครับกรอบทอง Awaken เนี่ยเออส่วน jiren ก็พยายามจะฟาร์มอยู่นะผมไออันนี้ก็โชคดีได้แซดมาแต่ก็มีแค่นี้ <laughs> คนน้อยนี่ใช้สีเงินให้ dyspo ด้วย <laughs> ไม่ค่อยมีไอ equip สำหรับ Universe นะเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มโอเคแต่ก็ทีมมัน ดู ability บนนั้นได้น้อยแต่มันก็แก่งอยู่นะเอาโอเคว่าเขาแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม เกมที่หนึ่งนะครับเจอกับทีมอ่า เหมือนเพิ่งจะเล่นใหม่นะครับผม อึ๊บ นะครับผมนี่แน่ dyspo จั่วการ์ดเพิ่มได้ด้วยอย่างไวนี่นะครับนี่ได้หมัดรัวๆโอ้โหถือว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะผมนี่แล้วก็ใช้ได้แค่สองครั้งนะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่มาถึงจะมาแล้วเบจิโต้แม่งก็มาได้ อ้าวแต่ว่าอุ้ยเราไม่มีเกณฑ์หลบนะลืมไปไม่เป็นไรรับ damage เดี๋ยวให้ toppo มาแทง เบจิโต้เบจิโต้ตีไม่เข้าเลยนะเออ อืมมี cri นะฮะแต่ว่าก็ยังทำอะไรไม่ค่อยได้อยู่ดีมี cri มันจะมาจากเจ้าตัวอ่า คิโตะนะอ้าวแหลกโอ้โหแหลกมาก อืม เอานี่ไปกินก่อนมาสวนหมัดกัน toppo นี่มันตัวใหญ่มากเลยโอ้โหเก้าเก้าแปด มาไปแล้ว ครับผมอ่าแต่ว่าทำไมถึงไม่มีอะไรเข้ามาต่อไม่เป็นไรนะเราเพิ่มพลังก่อน หนึ่งทีหนึ่งที หนึ่งที หนึ่งที <laughs> โอ้ยเต็มเต็มหน้า <laughs> มาครับผมอุ้ย อะไรเดี๋ยวเอา jiren มา กัน combo ไหม อึ๊บอ่าเวรกรรมช้าไปหน่อย โอเคเดี๋ยวกัน combo ได้ แล้วก็สวนเบจิโต้ไปด้วยการ์ดนี้ อือหือรุนแรงมากนี่สีม่วง อ่าได้แล้ว โอ้ย แหลกมาก คิโต้มา แต่ว่าแล้วไงวะคิโต้ เอาอะไรมาสู้ jiren ได้ เอานี่ไปแดกเลยแล้วกันครับจบไป <laughs> เหยียบแม่งเลยมันไส้ ตายซะนะครับ เรียบร้อย ไปแล้วหนึ่งโกคูม่วงมาฮะ ง่ายๆอย่างเงี้ย อยู่ดีๆก็พุ่งมานะผม โอ้ย เดี๋ยวเอา dyspo มา โอเคฮะ dyspo เรียบร้อย toppo เมนาบิ ลบ อ่ะอืมช้าไปหน่อยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา ดัก นี่แน่ พุ่งไปเลยอ้าวสไลด์พอดีนะฮะ สวยไป นี่เนี่ย มาสิ <laughs> ตายนะผมอย่างนี้ โอวาลิดะเรียบร้อยนะผมปิดไปได้เหมือนจะแบบเจอเกมที่มันง่ายไปหน่อยนะยังไม่ได้ใช้อะไรแพรวๆมากอ่ะเกมต่อไปนะ อ่าแล้วครับมาเจอของจริงกับทีมฟิวชั่นบ้างนะฮะ ก็โตบลู มาก่อนเลย jiren ใส่เลยมาเลยครับผมกัด combo ไม่ได้ <laughs> งงเลยดิเออ แล้วก็เอา toppo มา อืมเปลี่ยนได้สวยนะฮะ ต่อยออกต่อยออกไป นี่เนี่ย อุ๊บ โดนการ์ดเขียว โดนอะไรการ์ดเขียวอีกใบเหรอ การ์ดเขียวรัวๆ <laughs> อ่าโอเค อุ้ย บีโตบูมาแล้วไอ้บีโตมาแล้ว นี่แน่ นี่แน่ dyspo ต่อ ต่อ damage ไปเรื่อยๆ เลือดหนามาก ทีมเรามัน damage มันน้อยเลย <laughs> นี่แน่เอา toppo แม่งไดซิ่งลัดใส่เบโตบลูซะเลยนะผมมันไส้เอาการ์ดฟ้าไปแล้วกัน แน่ อย่างนี้เราก็เชือดเบโตบลูมันไปได้ก่อนใช่ไหมฮะ โอเคตาย ไปหนึ่งตัวก่อนยังไม่ทันมาเลยฮะ นี่นะพุ่งเข้าไปใส่บื้อๆเลย แล้วก็รอเพื่อน <laughs> รอเพื่อนหน่อย <laughs> โอ้ยบานหนักเหลือเกิน jiren มา เออ ไปนะ อ้าวกดเมนาบีแต่ว่าเรา โอ้เราโดนก่อนไหมโอ้โหโดนเต็มเลยเว้ย โอ้หมัดสวยงามครับ บีโต้มาแล้วเดี๋ยวเรา toppo มาแทง โอเค เดี๋ยว toppo ต้องกดเมนาบีนะตอนนี้ช่วงนี้ให้อ่ารีเลือดไปก่อน มาเลยครับมันยังไม่จบ combo ทำมาเลยการ์ดมาเลยเอออย่างนั้นแหละครับอย่างนี้น่าจะแทงได้นะ toppo มันโคตรแทงเลย เมบิมาเลย ไม่ตาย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 เอ้ยหูยรีเลือดทันโอเคกูรีเลือดกันแล้วเพื่อความเสียว โอ้ยเต็มเต็มหน้าแต่ว่าเรามีฟื้นชีวิตนะฮะ เรายังรอดมาได้ โอ้บีโตหมัดหนักมากเกือบตายเอา dyspo มาแทนไหมโอ้ยไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่ cover change นะครับเจ๋งมากเล่นดี well play โอเคเราจับได้ dyspo นี่จั่วการ์ดรัวๆนะผม แล้วก็ทำ damage ได้พอโอเคเลยนะฮะ ตอนนี้เวลาในสนามผ่านมาเยอะมากแล้ว dyspo ทำ damage ได้เยอะขึ้นมาอีกนะดูดิโหต่อยแบบ ตายแล้วอะแล้วก็ตายนะผมเรียบร้อยไปหนึ่งตัว เมนาบีดูซิทำอะไรเหมือนจะ แบทไอเราไม่มี Blast Armor ไงโธ่ เจออะไรทิ้งรัดไปนะอ่า อะไรอะการฟ้า อ่าการเขียว เหลือหนึ่งหนึ่งนะครับผมแต่ว่า jiren ก็จะได้ความสามารถ last man standing นะเออมันก็จะแบบโคตรแกร่ง อุ้ย <laughs> ต่อยแรงยังว่ามันแพ้สี jiren รัวๆครับ ใส่ทุกอย่างเท่าที่มีตอนนี้
私を本気にさせたようだな。
เราไม่มีดราก้อนบอลน่ะ จะฆ่าได้ไหม จะแรงพอไหมครับความสามารถของพลังของ jiren ตอนนี้ที่มี buff บวกพลังจากเพื่อนโคตรเยอะอยู่ ยังยังแรงไม่พอ มาสวนหมัดกันครั้งสุดท้าย เก้าแปดเก้าเลยเว้ยเอ้ยชนะไปนิดเดียวนะผมโอ้โหชนะเพราะว่าหมัดเลยนะเนี่ย เออชนะมาป่าหมัดเลยนะโอเคนะครับทีมนี้โหดมาก โอเคชมไปได้นะ
いくらあがいても無駄だ。
ตานี้เจอทีมก๊อตคิเหรอครับผสมฟิวชั่นเหรอ โอเคมา โอ้ยช้ามากแต่เราก็ชนะนะครับผม นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว โอเค dyspo นี่เดี๋ยวนะถีบไปนี่โคตรแรงเลยนะผมเอาการ์ดฟ้าแม่งเลยนะตายแน่เลยนะโอ้โห เคฟล่าโดนไปแบบครึ่งหลอดอะ เอ้ยจะถอย <laughs> โอเคเดี๋ยว jiren มา แต่ jiren มันกันได้แค่ strike ไงมันไม่ได้กันบาส แต่ jiren มันรีเลือดได้ถ้าเกิดไปหลบอยู่ข้างหลังนะครับก็เลยเหมาะอยู่ นี่แน่ นี่แน่ ผมจริงไม่ค่อยอยากจะใช้การ์ดเขียวตอนนี้เท่าไหร่แต่ว่าใช้ไปเลยก็ได้เพราะว่าเราอยากได้การ์ดบนมือใหม่ทั้งหมดนะ กลับไปอยู่ในสถานะสู้ใหม่กันก็ได้ อ่าจับได้ โอเค jiren damage ใส่สีม่วงโคตรแรงเลยอะเฮ้ยเวจิต้าตัวเก่าตายอย่างไวครับผม
私を本気にさせたようだ。
โอเคเป็นพวกชอบกระโดดเนาะกระโดดอีกทีนึงโอ้แม่งทิ้งการ์ดเราหมดเลยเหี้ยมาก <laughs> โอเคไปเลยแล้วกันนะ แม่งทิ้งการ์ดมือเราอุตส่าห์จั่วไอ ulti มา เร็วมาก ดีมากที่เดาไม่ถูก อืม เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมีการ์ดอะไรนะเราต้องสวนหมัดกันกับเคฟล่าจังซะหน่อยแล้วนะ ไม่มีการ์ดเลยเหลือเลยเว้ย พุ่งไปพุ่งมามานี่แน่ <laughs> ทำไมชอบพุ่งไปพุ่งมานะผมเออโอเค มาครับทีมสุดท้ายแล้วนะฮะเจอกับ
訓練の相手をしてくれ。
Universe หรือเปล่า ทำไมมันแหลกงั้นนะ
เออ
มาสู้ได้ยัง โอเคมาแล้วนะผม jiren โดนก่อนเลย dyspo ดูจั่วการ์ดรัวๆนะครับนี่ จั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบ มีโกคู ยู ไอ ตัด cover ได้นะแต่ยังไม่ส่งมา โอเคเดี๋ยวเราเอา jiren ลงมานั่นไง นะฮะเรียบร้อย โอ้โหโอ้โหตายตายนี่เซนไข่หนึ่งตายตายตายนี่เซนไข่หนึ่ง โอ้โห ตายตายตาย อ้าวแล้วพุ่งมาทำไมไม่ยืนเฉยๆงง สงสัยจะเจอแบบว่า แหลกจัดหรือเปล่าถ้าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกำลังงงมากเลยนะ เอาไป บ้านแตกนะผม โกโกคูยูไอพุ่งมาแล้วไง โอเค แล้วทำไมไม่ต่อหมัดเออจะใช้การ์ดเขียวใกล้ๆทำไมโอ้โหดูนี่ครับคีใส่โกคูยูไอ แล้วก็ มาลองดู ulti จะแรงขนาดไหน jiren นี้แบบเล่นคนเดียวนะ <laughs> โหดมาก เจ็บก็เอาไปพักนะครับเอา toppo มาสู้ อุ้ย อย่างหนัก ตบได้ แล้วทำไมเขา <laughs> dyspo จังยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยตายแล้วโกคูยูไออีกแมตช์ก็ได้อีกแมตช์อีกแมตช์ห่วยมาก แมตช์สุดท้ายนะครับเจอกับก็อดคินะครับผม เรียกได้ว่าจัดเต็มเลยทีเดียว โอเค dyspo เราไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ โอ้โหตายแล้วทำไมแพ้สีอยู่เนี่ยไม่เปลี่ยนตัวเพื่อน ตายนะเนี่ยตายนะตายเออต้องครบนั่นแหละ ไม่ครบตายนะครับ โอเครอแล้วพุ่งมาเลยนะครับสวย เก้าเก้าสี่ไงเราก็ชนะโถ นะครับแล้วก็ toppo โอ้ย damage ไม่เบา damage ไม่เบา jiren
助けが必要か。
นี่เนี่ย <laughs> แล้วก็ dyspo มา นี่เนี่ยพุ่งหมัดหากันเลย เก้าเก้าหก <laughs> เรากดเก่งเลย <laughs> ตายแล้วเบจิต้าเปลี่ยนตัวมา ไม่โคบใครด้วยเหรออืม หืม เล่นเหมือนบอทเลยนะบอทเปล่าวะเนี่ย ฮะบอทเปล่า นะครับ นี่เนี่ย jiren จั่วการ์ดใหม่การ์ดเขียว อืม พุ่งเข้าไปข้อเสียเนี่ยแหละมันคือแบบมันไม่มีแบบว่าอ่าการแบบต่อ combo ได้นะสำหรับการ์ดเขียวนะถ้าต่อ combo ได้จะโกงมาก นี่ damage ถือว่าทำได้ดีนะใส่ toppo เหลือโกคูแดงตัวเดียว โอ้ timing ดี มาเลยครับแต่ว่า toppo เราจะตายแล้วเรา toppo เรามีนี่ด้วยนะมีตายแล้วชุบนะตายแล้วฟื้นนะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะเออตายได้ แต่ไม่เหมือน อู้พอพอพอแรงอยู่อุ้ย เด้งเด้งเลยขึ้นมาใหม่นะผม <laughs> โคตรโกง แล้วก็พาเราทำ combo บ้างแล้วนะฮะ ปิดท้ายด้วยดิส toppo เนี่ยแหละท่ากระโดดเหยียบไหล่พิฆาตนะผม เออ ไป
正義執行。光は今悪を打つ。
และนี่ก็คือการลองเล่นดูนะครับผมรีวิวเจ้า jiren ตัวนี้นะไปไปมาๆผมว่าผมชักจะชอบเอ่อพอๆกับโกคู ยู ไอ นะทีม Pride Trooper ก็เป็นทีมที่เล่นได้สนุกดีเหมือนกันนะแบบมีความหลากหลายแพรวๆหลายแบบนะใครมีครบ jiren toppo dyspo อะไรเงี้ยไม่มีโกคู ยู ไอ ไม่เป็นไรนะทีมนี้ก็เล่นสนุกเหมือนกันและแถมผมว่า jiren แม่งเผลอๆโหดกว่าโกคู ยู ไอ นะแต่ว่าแบบก็การ์ดเขียวก็อาจจะสู้ไม่ได้เมนาบีก็อาจจะด้อยกว่านิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ก็มีความสามารถตีได้แรงนะครับไปหลบรีเลือดอะไรดีได้นะครับคือว่าแข็งแกร่งหลายด้านมากนะครับ jiren ตัวนี้นะก็เป็นตัว top tier ผมให้แบบอย่างน้อยก็ตอนนี้หนึ่งในห้าของเกมแน่นอนนะอาจจะหนึ่งในสามก็ได้นะสำหรับ jiren ตัวนี้นะไม่นับตัวเซนไคนะเซนไคมา beyond ไปอีกขั้นหนึ่งก็ประมาณนี้นะสำหรับการเล่นนะผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะแล้วก็กดแชร์กด subscribe นะครับผมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับผมก็บอกมาได้ว่าอยากดูทีมอะไรเพิ่มเติมอีกนะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ